สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ตำตำกุ้งสดอีกแล้วพี่น้อง พอดีได้มะระมาผ่าหน่วยพี่น้องมื้อนี้ผ่าหน่วยเพราะว่าคาดว่าในมันสิแก่นะครับตำกุ้งสดๆใสๆนะครับแบบโอ้จวดจาดเลยบรรยากาศในมื้อแลงข้างสวนบ่าวท้าวพี่น้องหญ้าขึ้นหลายบ่าวท้าวบ่เกี่ยวอ่าปะไว้นะครับเห็นบรรยากาศเขียวๆหลังฝนตกก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งหญ้าโป่งเขียวขึ้นมาเอามาผักกับผักแกล้มพี่น้องมีผักซี่ผักซี่ลาวนะครับผักกรอบเนี่ยนะครับกับมะระนี่ล่ะมาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องแซ่บๆจวดๆนำบ่าวท้าวโอ้ <laughs> ไหลลงไต่ใบตองเบิดพี่น้องบัดนี้มาพี่น้องมาบ่พ้อกันโดนกับหมักมะระ แบบว่ากุ้งสดๆเนื้อมันแน่นดีผักกรอบกับหวานดีขนาดบรรยากาศมันครึ้มพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ายังเว้นอยู่เลยแต่ว่าคือฝนสิตกเพิ่นว่าอิหยังกว่าสิฟ้าอัตเวนเพิ่นว่าอืมหาหม้องสดก่อนอืมอยู่บ้านน้องสาวมื้อสองสามมื้อหั่นฝูงบินต่ำจักมาได้ทางใดพี่น้องหลายผิดปกติคือจั่งบ่ได้อยู่ใกล้บ่อขยะนะ แนวติดนั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นน่ะพี่น้อง ติดเต็มบักหลายอันหนึ่ง <laughs> ลมฝนมาบ่ยังเนาะ อืม ลอยไว้แต่หมากมะระบัด อืมฝูงบินตำมาแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> นัวคัก <laughs> นัวคักนัวแน่ อืม หยังเนาะบัดนี้ มาลึงตึงตั้งเขาเลยได้หันกา <laughs> เห็นเขาแล่นไกลข้างทางบ่ได้เด้ <laughs> มันเป็นหยังก่อเป็นสัญชาตญาณบ่พี่น้อง อืมเม็ดพริกลอย เม็ดพริกลอย ติด น้ำนัวพี่น้อง ช่วงนี้สิเห็นนั่น บรรยากาศเขียวๆ หญ้ากำลังปงเด้พี่น้อง <laughs> หญ้ากำลังปงอ่อน อืม เขาเจ้าขี่รถเข้ามา <laughs> หมาเห่า <laughs> มีไว้ก็ดีจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า พอได้เห่าได้หอนพุ่นเนาะ หามาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ตำแบบ คือเราตำหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง ก็แซ่บเด้อพี่น้องส่ำนี้ แต่ว่าผมมักใส่กับปลาแดก <laughs> เอาข้าวใส่มักมักใส่ปลาแดก มันจั่งนัวแบบว่าเทิงจุดจวด ถ้าพี่น้องถามว่าคาวบ่มันบ่คาวเด้พี่น้อง เพราะเราตำ ตำใส่เครื่องใส่หยัง เครื่องมันถึง มันจะบ่คาวเลย แต่ว่ากุ้งต้องสดนำเด้อล่ะพี่น้อง มันจั่ง <laughs> ถ้ากุ้งบ่สดก็คาว อืม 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 โอ้ยพริกพี่น้อง <laughs> สิยอมๆ <laughs> ออกฮ้อน ออกฮ้อนพี่สวบเด้พี่น้อง อืม น้ำมัน น้ำตำนี่ เบิ่งพี่น้อง บ่ บักพริกอันนี้ มันบ่เผ็ดแรงบ่าวท้าวก็เลยใส่หลายได้ ก็เผ็ดแบบเผ็ดแซ่บนะพี่น้อง ว่ามันคือใส่หลายโพด อืม เผ็ดจวดจาดกัน โอ้ โอ้ย ฮะ จวดจาดครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศในมื้อแลงสิครึมๆสิมืดๆจักหน่อยอาจสิ แต่ว่าหาก หากบ่แม่นว่ามืดอะนะครับ มันครึ้ม ครึ้มขี้ฟ้าบังตะเว็นนะครับครึ้ม เซาเงาคือฝนสิตกทางพุ่นล่ะทางตะเวนตกนะครับแต่ว่าทางหม่องบ่าวท้าวอยู่นี่แจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ยบ่ตกมานี่อาทิตย์กว่าแล้ว ตกมาอาทิตย์ก่อนเมืองหญ้าเขียวนะครับใครอยู่บ่ทันยุบ ยังเขียวๆอยู่ เบิ่งพี่น้องพอดีเลยเอาให้งัวให้ควายกินนี่คักหลายเลยนี่อ่างามๆยาวๆนี่เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่ขู่สู่คนนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวเนาะฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับมักอะไรถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ